สวัสดีคุณผู้ชมนะครับเดินหน้าประเทศไทยกับผมโสพลนวรัตนาพงศ์ครับช่วงที่ผ่านมาเรื่องของประชาคมอาเซียนนั้นเริ่มต้นอย่างเป็นทางการมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับพูดถึงประชาคมอาเซียนหลายคนจะคิดถึงเรื่องการค้าการลงทุนเรื่องของเม็ดเงินรายได้เรื่องของแรงงานมีฝีมือที่จะเคลื่อนย้ายระหว่างกันซะเป็นส่วนใหญ่แต่ในอีกมิติหนึ่งเรื่องของวัฒนธรรมก็ถือว่ามีความน่าสนใจทั้งในแง่ของการหลอมรวมวัฒนธรรมของแต่ละประเทศหรือว่าการเชื่อมโยงซึ่งกันและกันครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญสองท่านจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับท่านแรกท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคุณวีระโรจน์พจนรัตน์นะครับและท่านที่สองก็คือท่านอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมคุณพิมรวีวัฒนวรางกูลนะครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่างเรื่อง เอ อี ซี เรื่องประชาคมอาเซียนเนี่ยหลายคนมักจะไปพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจแต่ในมุมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมเองก็มีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่พอสมควรใช่ไหมครับ
แล้วเราก็ทำมามากพอสมควรใช่ครับ
อืม ก่อนหน้านี้ก็ทำมาแล้ว
อย่างเช่นเป็นต้นว่าเมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับของปีที่แล้วเนี่ยเราก็เปิดศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนซึ่งเป็นศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนแห่งแรก
ครับ อืม
ในกลุ่มประเทศอาเซียน
ครับ
และการเปิดเนี่ยก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมของกลุ่มประเทศอาเซียน
ครับ
มาร่วมงานและเป็นสักขีพยาน
อืม
แล้วเราก็จัดสร้างศูนย์แห่งนี้เนี่ยด้วยความร่วมมือของเอ่อหน่วยงานของประเทศอาเซียนสถานทูตได้ส่งศิลปะวัตถุมาจัดแสดงด้วยครับ
ครับ อืม ครับ มีความตื่นตัวมาก่อนหน้านี้แล้วก่อนจะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนจริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมนโยบายที่เกี่ยวข้องอย่างของกระทรวงวัฒนธรรมเกี่ยวกับเรื่องของอาเซียนอยากให้ท่านรัฐมนตรีช่วยช่วยอธิบายในรายละเอียดสักนิดหนึ่งครับ
ก็จริงๆแล้วเรื่องอาเซียนเนี่ยก็เป็น ภารกิจที่ทุกกระทรวงในรัฐบาลเนี่ยก็พยายามขับเคลื่อน
อืม ครับ
แล้วเราก็มีความปรารถนาที่เราจะพัฒนาประเทศอาเซียนเนี่ยให้เจริญไปพร้อมๆกัน
อืม
ในขณะเดียวกันก็มีประเด็นที่ต้องบอกว่ามิติทางวัฒนธรรมเนี่ยมันก็อาจจะมีเรื่องของความเหมือนและความต่างซึ่งก็พยายามใช้จุดเหมือนซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของอาเซียนเนี่ยมาชูเพื่อสร้างความร่วมมือสร้างความสัมพันธ์
ครับ อืม ครับ อืม
ที่ดีในกลุ่มประเทศอาเซียนครับ
ครับผมแน่นอนว่าอย่างของไทยเรื่องวิถีถิ่นวิถีไทยเป็นเป็นนโยบายประยุทธศาสตร์สำคัญของกระทรวงอยู่แล้ว
ใช่ครับเรื่องนี้ก็ท่านนายกก็ให้นโยบายว่า โดยเฉพาะเรื่องศิลปินท่านให้นโยบายมาตั้งแต่แรกเลยว่ากระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยต้องขับเคลื่อนในการให้ความ
ครับ
สนับสนุนและก็พัฒนาเรื่องการแสดงของศิลปิน
อืม ครับ
ให้ศิลปินของไทยเนี่ยซึ่งเป็นบุคคลที่มีคุณค่าของชาติเนี่ยครับอยู่ในสังคมได้อย่างสง่างามแล้วก็
ครับ อืม
ผลิตผลงานที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องอย่างเช่นที่บรรพบุรุษส่งต่อศิลปะวัฒนธรรมในทุกสาขามาถึงรุ่นเราครับ
ครับ มาถึงลูกหลานรุ่นนี้ อืมนะครับเรื่องการส่งเสริมศิลปินพื้นบ้านที่ผ่านมาก็ก็ทำมาอย่างต่อเนื่องในหลากหลายสาขาด้วยกัน
ใช่ครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราเราทำด้วยกันห้าสาขานะครับก็เป็นเรื่องของลิเก
ครับ อืม
หมอลำนะครับเพลงซอ เพลงสอนนี่คือการแสดง พื้นพื้นบ้านของภาคเหนือนะครับแล้วก็โนราเลขประเภทหนึ่งที่เรา
ครับ อืม
สนับสนุนขึ้นมาก็คือเรื่องงิ้วเพราะปีที่แล้วนี่เรามีเรื่องความสัมพันธ์ไทยจีน
อืม ครับ อืม ในรายละเอียดอยากเรียนถามท่านอธิบดีครับ เรื่องเรื่องการส่งเสริมศิลปินพื้นบ้านในแต่ละสาขาที่ผ่านมาเราทำอะไรไปแค่ไหนยังไงบ้างครับท่าน
คือการส่งเสริมศิลปินพื้นบ้านของทางที่ที่จากได้รับนโยบายท่านรัฐมนตรีมาแล้วนะคะ
ครับ
ทางกรมก็พยายามจะไปช่วยเหลือนะคะศิลปินพื้นบ้านทุกสาขาทั้งห้าสาขาที่ท่านกล่าวมาแล้วเนี่ยโดยเราได้ไปช่วยเขาในการที่จะให้เขาเป็นรวมกลุ่มกันนะคะเพื่อเพื่อความอยู่รอดของเขานะคะจัดตั้งเป็นสมาคมนะคะปีที่แล้วก็มีสมาคมที่จัดตั้งเป็นสมาคมลิเกสมาคมหมอลำ
อืม ครับ อืม ครับ อืม
โนราก็รวมเป็นชมชมชมรมนะคะ
ครับ
นะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็ได้รวมกลุ่มกับพวกเขาได้แล้วนะคะหลังจากที่รวมกลุ่มพวกเขาได้แล้วเราก็ทำทำเนียบ
อืม
ทำเนียบทำเนียบ
รวมเป็นรายชื่อเอาไว้เลยอืม
ศิลปินพื้นบ้านรวมเป็นรายชื่อไว้นะคะซึ่งในทำเนียบอันนี้เราจะรวมว่า คณะเหล่านี้ตั้งอยู่ที่ไหนราคาเท่าไหร่นะคะแล้วก็ส่งเสริมไปยังจังหวัดต่างๆเพื่อที่จะ
ครับ อืม
จะส่งเสริมไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
อืม
ทั้งทางผู้ว่าราชการทั้ง ทั้งทางด้านองค์การบริหารและการส่วนท้องถิ่นต่างๆนะคะเพื่อให้เขาเนี่ยได้ว่าจ้างจ้างงานให้ศิลปินพื้นจะได้มีงานทำค่ะนะคะ
ครับ จะได้มีงานทำมีรายได้ อืม
ซึ่งซึ่งเราซึ่งปีที่แล้วนอกจากนอกจากนี้นอกจากจะตั้งเป็นทำเนียบได้ทำทำเนียบแล้วเราก็พยายามให้เขามีงานทำ
อืม
ก็จัดงานจัดมหกรรม หมอลำนะคะ
ครับ
มหกรรม ซอมหกรรมโนรานะคะ
อืม ครับ
ซึ่งจัดตามภูมิภาคเป็นระยะทุกๆในภูมิภาคต่างๆนะคะ
เป็นระยะ อืมครับ ผลตอบรับที่ผ่านมารัฐมนตรีครับ
ค่ะ
ในเรื่องของศิลปินพื้นบ้านที่เราส่งเสริม ผลตอบรับในช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ เราได้ทำสำรวจนะครับว่า
ครับ
ศิลปินพื้นบ้านเหล่านี้เนี่ยหลังจากช่วงสงกรานต์เนี่ย งานการจ้างเนี่ยน้อยมากศิลปินเนี่ยต้องไปประกอบวิชาชีพอื่นแต่หลังจากที่เรารณรงค์แล้วเนี่ยความเป็นอยู่ของศิลปินก็ดีขึ้นมากนะครับแล้วปีนี้เราก็จะขยาย
อืม ครับ ครับ
การสนับสนุนศิลปินในสาขาอื่นๆต่อไป
ครับ
รวมทั้งส่งเสริมศิลปินที่เหมือนกับศิลปินที่กำลังจะสูญหายนะครับในหลายสาขาด้วยกัน
อืม ครับผม กิจกรรมสำคัญสำคัญที่จะเกิดขึ้นอย่างอย่างเมื่อวานนี้ทราบว่าเพิ่งจะเปิดกิจกรรมวิถีถิ่นวิถีไทยไป
ก็เป็นมหกรรมใหญ่ที่ท้องสนามหลวงนะครับแล้วเราก็เปิดไปเมื่อวานนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์ก็ได้รับมอบหมายจากท่านนายกมาเป็นประธาน
ครับ ครับ อืม
แล้วก็วันนี้ก็คือในช่วงวันเสาร์เนี่ยเช้าเนี่ยเราก็มี
ครับ
การจัดจำหน่ายสินค้าพื้นบ้านนะครับแล้วกลางคืนตอนหกโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มก็มีการแสดงเช่นเดียวกับวันอาทิตย์ก็คือวันพรุ่งนี้ก็จะมี
อ๋อ ครับ คือแดดร่มลมตกปุ๊บมีการแสดงพื้นบ้านมาให้ดูอืม
ได้ครับใช่ครับแต่ช่วงสิบโมงนี้ ก็มีเรื่องของสินค้า
ครับ
จากพื้นบ้านต่างๆมาแสดง
อืม ครับผม พูดถึงการแสดงจะมาจากทุกภาคเลยไหมครับท่านรัฐมนตรีครับ
ก็มาจากทุกภาคก็จะเป็นไฮไลท์
อืม
นะครับจากจากจากทุกภาค
ครับ
แล้วหลังจากนี้แล้วเนี่ยก็จะมีการ จัดมหกรรมอย่างที่เราจัดในกรุงเทพเนี่ยตามภาคต่างๆเช่น
ครับ ตะเวนออกไปจัดเลยอืม
ใช่ครับอย่างเช่น ภาคเหนือนี่ก็จะจัดที่จังหวัดเชียงรายนะครับภาคกลางนี่เพชรบุรีภาคใต้นี่จังหวัดกระบี่นะครับส่วนภาคอีสานนี่เราจัดที่
ครับ อืมครับ
จังหวัด
หนองคาย
จังหวัดหนองคายนะครับ
อ๋อ
ครับอีสานนี่หนองคาย
ครับผมครับผมเรียนถามท่านที่ดีเพิ่มเติมในรายละเอียดสักนิดหนึ่งครับงานวิถีถิ่นวิถีไทยที่สนามหลวงงานการแสดงของแต่ละภาคที่มาเนี่ยมีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจบ้างครับท่านที
คือการแสดงวิถีวิถีวิถีไทยที่สนามหลวงนะคะนอกจากการแสดงของแต่ละภาคที่น่าสนใจแล้วตั้งแต่เช้านะคะเรามีการนำสินค้าจากทุกภูมิภาคนะคะสินค้าทางวัฒนธรรมนะคะที่ที่ที่น่าสนใจนะคะทุกๆประเภทนะคะมาจำหน่ายแล้วก็จะมีการสาธิตนะคะเรื่องกีฬาพื้นบ้านการเล่นพื้นบ้านต่างๆนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ
แล้วก็ถึงค่ำถึงค่ำก็จะมีการแสดงพื้นบ้านที่ที่ท่านจะหาชมได้ยากนะคะ
อืม
อย่างเช่นภาคเหนือสล้อซอซึงนะคะกลองสะบัดชัยนะคะ
ครับ อืม
นะคะภาคภาคอีสานก็มีพวกพิณพวกแคนโปงลางต่างๆนะคะแล้วก็ภาคกลางก็จะมีการแสดงพื้นบ้านของจากคณะแม่ขวัญจิตศรีประจันนะคะ
ครับ ครับ
ภาคภาคใต้ก็มีโนรานะคะแล้วก็อย่างภาคใต้ก็มีการแสดงพื้นบ้านที่ที่หายากและกำลังจะสูญหายซึ่งท่านไม่เคยชมที่ไหนมาก่อนแน่นอนอย่างเช่นมะโย่งนะคะ
อืม มะโย่ง
มะโย่งค่ะ
อ่า
มันเป็น มันเป็นการแสดงถึงพิธีกรรมและการการแสดงถึงพิธีกรรมและการเล่นพื้นบ้านของทางภาคใต้นะคะของของสี่จังหวัดภาคใต้นะคะซึ่งปัจจุบันนี้หาหาหาดูได้ยากมากค่ะ
อ่า ครับผมแสดงว่าถ้าไปงานนี้ที่สนามหลวงจนถึงวันอาทิตย์เนี่ย
นะคะ ค่ะ ค่ะ
นอกจากจะได้เห็นการแสดงพื้นบ้านของแต่ละพื้นที่มาแล้วเนี่ยจะได้หาจะได้ดูของที่หายากหาชมได้ยากเต็มทีแล้วเหมือนกันนะ
หายาก ค่ะ
เชิญชวนได้นะครับจนถึงวันอาทิตย์นี้แต่ท่านรัฐมนตรีครับเห็นว่าจะมีงานใหญ่อีกงานหนึ่งของกระทรวงวัฒนธรรมที่จะที่จะจัดขึ้นมาด้วยใช่ไหมครับ
ครับก็คือเป็นงานที่จัดหลังจากสงกรานต์นะครับก็คือ
ครับครับ
มหกรรมวัฒนธรรมแห่งอาเซียนครั้งที่หนึ่ง
อืม
อันนี้ก็สืบเนื่องจากที่เราได้จัดสร้างศูนย์วัฒนธรรมแห่งอาเซียนไปแล้วแล้วก็เราก็ได้จัดกิจกรรมนำทูตานุทูตของไทยเนี่ยไป
ครับ
ทัศนศึกษานะครับทางวัฒนธรรมของไทย
ครับ อืม
ที่จังหวัดอุดรแล้วเราก็ข้ามไปจันท เวียงจันทร์และอีกครั้งหนึ่งก็เราไปสระแก้วไปปราสาทสะดอกก๊อกถมถ้าจำได้แล้วเราก็ข้ามไปบันเตียเมียนเจยที่
ครับ อืม ครับ อืม
ปราสาทบันทายชมาและก็ปราสาทบันทายทับ
อืม ครับ
ซึ่งเห็นว่า ทั้งสองที่เนี่ย แสดงถึงความเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมที่เรามีอยู่แต่ในอดีต
อืม ครับ
นะครับแล้วจะได้เห็นถึงความเป็นศูนย์กลางของไทยในเรื่องของการ ในการเดินทางนะครับที่จะเชื่อมสู่ประเทศเพื่อนบ้านด้วย
อืม เพราะว่าเราเป็นเหมือนกับด้วยภูมิประเทศเนี่ยเราเป็นศูนย์กลางในการที่เดินทางไปประเทศเพื่อนบ้านได้อยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมงานเอ็กซ์โปที่ว่านี้เนี่ย หลักๆจะมีงานอะไรรายละเอียดของงานอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
งานเอ็กซ์โปหลักๆเลยเนี่ยเราก็มีกิจกรรมที่ก็ต้องบอกว่าได้รับความร่วมมือจากประเทศอาเซียนสิบประเทศ
ครับ
แล้วบางกิจกรรมเนี่ยก็ได้ ร่วมมือกับประเทศอาเซียนบวกสามก็คือจีนเกาหลีและก็ญี่ปุ่น
อืม ครับ
ครับกิจกรรมที่ได้รับโจทย์จากท่านนายกเนี่ยท่านพูดมาปีกว่าแล้วก็คือว่าให้ให้เตรียมเรื่องนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของมหกรรมรามเกียรติ์หรือมหกรรมรามายณะแห่งอาเซียน
ครับ อืม ครับ อืม
ซึ่งเป็นเรื่องที่ กลุ่มประเทศอาเซียนทุกประเทศเนี่ยมีเรื่อง วรรณกรรมเรื่องนี้
อืม
เกือบทุกประเทศ
ครับ
นะครับแล้วก็ให้มาแสดง ประเทศละตอนหรือท่านนายกบอกว่าหรือเอาศิลปินของแต่ละประเทศเนี่ยมาแสดงร่วมกันแต่ขณะนี้เราได้ตกลงแล้วก็เชิญประเทศต่างๆมาประชุมผู้เชี่ยวชาญด้านการแสดงก็ตกลงกันว่าเราจะแสดงประเทศละตอนตั้งแต่เริ่มจากองค์แรกนารายณ์ปราบนนทุกข์นะครับแล้วก็จนถึงสุดท้ายก็คือคืน
อ๋อ อา อาๆ ๆ ครับ
พระรามคืนนคร
อ๋อ
นะฮะ
อา
อันนี้ทุกประเทศเนี่ยร่วมมือกันแล้วก็อันนี้ก็อาจจะเป็นการแสดงที่ที่ยากนิดนึงตรง
ครับ นี่ไม่เคยจัดมาก่อนแบบนี้มาก่อนเลยใช่ไหมครับ?
ก็เราเราไม่ได้จัดแบบนี้มาก่อนเพราะนั้นก็ต้องมีการซ้อมด้วยนะครับให้ให้แต่ละตอนเนี่ยสามารถต่อเนื่องกันได้
อืม จะได้ร้อยเรียงกันได้อืม
ใช่ครับแล้วก็ต้องต้องต้องคุยกันในรายละเอียดถึงเรื่องดนตรีที่จะมาประกอบการแสดงแต่ละตอนด้วย
อืม ครับ อย่าง อย่างของไทยนี่เราทราบยังครับ เราจะแสดงตอนไหนอะไรยังไง?
อ๋อเราเราตอนสุดท้ายก็คือก็คือเอ่อพระรามคืนนครแล้วตอนสุดท้ายเนี่ยก็จะมีผู้เล่นของทุกประเทศเนี่ยขึ้นมาบนเวทีด้วยนะฮะ
ตอนสุดท้าย อา เออครับ
ก็จะเป็นก็เป็นตอนเป็นตอนหลัก
ทำ ทำไมท่านนายกถึงให้ความสำคัญกับ กับ อ่า รามเกียรติ์
คือท่านก็มีความรู้เรื่อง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 วรรณกรรมอาเซียนคือไม่
ครับ
เรื่องเรื่องวรรณกรรมเนี่ยไม่ใช่เรื่องรามเกียรติ์เรื่องเดียวนะที่เราจะมี
อืม ครับ
ในงานมหกรรมครั้งนี้
อืม
เอ่อคือท่านก็ก็รู้เรื่องคือท่านชอบเรื่องโขนอยู่แล้วอะอย่างอย่างโขนพระนางเจ้าแล้วก็โขนที่กระทรวงวัฒนธรรมได้ไปจัดเฉลิมพระเกียรติตอน
ครับอืม ครับ
Bike for Dad เนี่ยอะไรเงี้ยท่านก็
อืม ครับ ท่านสนใจอยู่แล้ว
มาดูท่านสนใจแล้วท่านก็มาดูตั้งหลายรอบอย่างอย่าง
อืม
Bike for Dad ท่านก็มาชมทั้งสองรอบ
ครับ
แล้วท่านก็ให้นโยบายในเรื่องของการผลักดันโขนเนี่ยให้เข้าสู่การแสดงระดับนานาชาติให้
อืม
ให้ให้ให้โดดเด่นให้ได้เพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องโขนนี่เป็นอะไรที่จะต้องมีและทุกประเทศอาเซียนนี่มีหมดนะครับอันที่สองก็คือก็เกี่ยวกับที่ท่านนายกก็ให้นโยบายมาเรื่องท่านก็มีความรู้อีกเช่นเดียวกันว่าเอ้เรื่องวรรณกรรมอาเซียนเนี่ยมันมีอะไรเหมือนเหมือนกันนะแล้วท่านก็บอกว่าลองไปคิดดูซิไปค้นคว้าดูซิว่า
ครับ อืม ครับ อืม
มันมีอะไรบ้างเราก็ค้นพบว่านอกจากรามรามเกียรติ์แล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องสังทองมีเรื่องกากี
ครับ อ๋อ ครับ
มีเรื่องนางสิบสอง
อืม
มีเรื่องพระสุทนมโนราและอีกหลายๆเรื่องก็มีเหมือนกันในประเทศอาเซียน
อ๋อ
เราก็เลยจัดสัมมนาวรรณกรรมอาเซียนขึ้นมาเราจะได้รู้ว่าในเนื้อหาเนี่ยเออเรามีสตอรี่
อืม ครับ เชื่อมโยงเกี่ยวข้องกันยังไง
เชื่อมโยงกันไหม เนื้อหาคล้ายๆกันไหมอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็แสดงเห็นว่าเอ๊ะแต่เดิมในอดีตเนี่ยเราก็พวกเดียวกัน
อา
มีอะไรเหมือนกัน
อย่างเรื่องภาพยนตร์เองก็ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในงาน เอ็กซ์โป ครั้งนี้ด้วย
ใช่ครับก็จะมีภาพยนตร์เนี่ยถึงสองแนวสองแนวทางก็คือภาพยนตร์ที่
ครับ
ถ่ายทำแล้วก็ฉายในรอบไม่เกินสองปี
ครับ
และส่วนใหญ่จะต้องเป็นภาพยนตร์ที่ได้คัดเลือกจากประเทศต่างๆซึ่งต้องบอกว่าเป็นภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัลจากเวทีต่างๆของประเทศอาเซียนแล้วก็อาจจะไปเป็นภาพยนตร์ที่ทำเงินในต่างแดนด้วยนะครับเรื่องประเภทหนึ่งเนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่ต้องบอกว่าเป็นภาพยนตร์อดีตเป็นภาพยนตร์ที่เป็นคลาสสิกของอาเซียน
อืม อืม ครับ อืม ครับ
อย่างเช่นงูเกงกองนะครับอย่างภาพยนตร์ไทยก็อย่างเรื่องเรือนแพเพราะฉะนั้นเราก็จะมีถึงสอง
อืม ครับ
theater ที่ทำ ฉายเรื่องภาพยนตร์
เลือกได้เลยว่าอยากชมแบบไหน
อยากชมแบบไหนก็ไปที่นั่น
อืม ครับ
แล้วก็จะมีเทศกาลว่าวของอาเซียนเทศกาลอาหารอาเซียนนะครับแล้วก็มีเทศกาล
อ่าอ่า
แฟชั่นอาเซียนเสื้อผ้าของอาเซียนแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่สำคัญซึ่งเรา
อืม
เปิดพิพิธภัณฑ์ห้องใหม่
ครับ
ก็เป็นห้องที่มีการแสดงโบราณวัตถุของอาเซียนในยุคต่างๆ
อืม ครับผม งาน เอ็กซ์โป ครั้งนี้เราจัดเดือนเมษายนนี้ใช่ไหมครับ
เราจัดเดือนเมษายน ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ เมษายนครับ
ที่ท้องสนามหลวงเหมือนกัน
ใช่ท้องสนามหลวงแล้วก็จะจัดที่ เอส เอฟ Cinema นะครับ
อ่า
Central World แล้วก็จะมีทั้งที่โรงละครแห่งชาติศูนย์วัฒนธรรมนะครับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเพราะฉะนั้นบริเวณท้องสนามหลวงเนี่ยไม่ใช่ท้องสนามหลวงอย่างเดียวแต่
ครับ บริเวณใกล้เคียง
บริเวณใกล้เคียงนี้ก็จะเป็นเวทีของการแสดงงานนี้ด้วยครับ
ครับ ท่านรัฐมนตรีสุดท้ายคิดว่างาน เอ็กซ์โป ที่กำลังจะมีขึ้นซึ่งจะเป็นงานใหญ่มากเนี่ย เราคาดว่ามันจะเกิดผลในเชิงวัฒนธรรมต่อไทยและแถบอาเซียนยังไงบ้างครับ
ประเด็นที่หนึ่งก็คือกลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ยต้อง ก็จะมีความร่วมมือกันยิ่ง
อ่าใกล้ชิดกัน
มากยิ่งขึ้น ใกล้ชิดกันมากแล้วก็ประเด็นที่สองก็คือเอ่อเราจะได้มีเวทีที่เราจะคุยกันว่า
ครับ
ปีต่อไปใครจะเป็นเจ้าภาพ
อืม
มหกรรมวัฒนธรรมแห่งอาเซียนหรือว่าปีต่อไปเราจะผนึกกำลังกันสิบประเทศเนี่ยไปจัดมหกรรมอาเซียนในกลุ่มในกลุ่มประเทศที่เป็นอาเซียนบวกสามในจีนเกาหลีหรือญี่ปุ่นไหม
อืม ครับ
เราก็ต้องมีเวทีที่เรา
มาคุยกัน
มาคุยกันในครั้งนี้ด้วยนะครับ
อืมนะครับ
และที่สุดเลยเนี่ยคนไทยก็จะมีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องของเพื่อนบ้าน
อืมวัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้าน
นะครับ ใช่ครับแล้วก็อันนี้ก็ตอกย้ำถึงการที่เราจะเป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยวด้วยครับ
อ่า นะครับ วันนี้ได้รับข้อมูลครบถ้วนนะครับ ทั้งในแง่ของวัฒนธรรม ทั้งในแง่ของการเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้าน อีกไม่กี่เดือนเราจะถึงงานใหญ่กันแล้วนะครับ วันนี้ขอบคุณท่านรัฐมนตรีและก็ท่านอธิบดีด้วยนะครับ ขอบพระคุณนะครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือเดินหน้าประเทศไทยนะครับ ได้ทราบถึงงานใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น การเชื่อมโยงการหลอมรวมทางวัฒนธรรมของประเทศในแถบอาเซียน เอ อี ซี ประชาคมอาเซียนไม่ได้มีเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ วันนี้หมดเวลาของเดินหน้าประเทศไทยนะครับ ผมท่านรัฐมนตรีและท่านอธิบดีลาคุณผู้ชมไปพร้อมกัน สวัสดีครับ